สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมกำลังอยู่กับ Follow Joy ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีความสุขกันไหม เนี่ยใกล้จะวันหยุดละ วันนี้ Follow Joy พามาเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ตามธรรมชาติ แล้วก็จะพาไปตกปลาด้วย ถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Follow Joy ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขกับการชมนะคะ ปลา ติดเบ็ดแล้วหนึ่งตัว เราเอานี่ทำคันพอดีเห็นไหมคะเนี่ย มันหลุดออกจากอุ้ยอุ้ยจะกระโดดแล้ว โอ้ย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 เร็วเร็วเดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวมันกัด ตัวแรกค่ะ ได้แล้ว หลังจากเราไปเมื่อกี้ขึ้นฝั่งไปเก็บถั่ว วอลนัทได้ประมาณ10กว่าลูก พอเราโยนเบ็ดลงไปมันก็ติดเลยนะเดี๋ยวจะปล่อยไปแล้ว รีบปล่อยนะเนี่ย ไม่ค่อยโตมาก56เซนติเมตร ไปแล้ว ตกใจหมดเลย ตัวที่สองตัวที่สองแม่อ้าวหลุดไปแล้ว อ๋อตัวที่สองหลุดเลยอู้ตัวใหญ่เหมือนกัน อันนี้ตัวที่สามไม่ตัวเมื่อกี้หลุดไปโอ้เร็ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเบียโอ้เกือบหลุดอีกแล้ว ดีนะนี่ที่ซื้อที่ตากอันใหม่ ที่มันเป็นเขาเรียกอะไร rubber เป็นยางใหญ่มากเลยเนี่ย79เซนติเมตร เมื่อกี้ตัวที่สองมันหลุดไป นี่ก็กลายเป็นตัวที่สองค่ะ สนุกอู้แข็งแรงมาก ตัวอ้วนด้วย ไปแล้ว ชัญญากลัวสนุกตัวอื่นมันจะมากัด เลยปล่อยไปแบบนี้ ลงไปแล้วเห็นไหมเห็นเป็นไหมคะวิวสวยไหมเนี่ย ต้นเขาเรียกอะไรริเตนต้นหวายมันกำลังเปลี่ยนสีแถวนี้ก็จะมีพวกเป็ดป่ามีหงส์วันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2020 เขาบอกวันนี้จะมี 15 องศาเซลเซียส อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่ชัญญามานั่งเรือ เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้ว ตอนเช้านี้ยังไม่มีแดดเลย หนาวมาก ใส่เสื้อสองชั้นใส่แพนตี้ข้างล่าง <laughs> ใส่ถุงเท้า ใส่ลา น่ะดูไหมคะ สวยไหม Yes มีปลาติดเบรกแล้วค่ะเฮ้ยท่าทางจะตัวใหญ่เหมือนกันโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตักอย่างนั้นเลยดีกว่าโอ้ยโอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเกือบหายเลย ตีแล้วตักทัน ไม่งั้นมันจะหลุด นี่ตัวที่สามค่ะมัน จะหนีแล้วเนี่ยมันอยากไปละชยาก็จะปล่อยเขา เพราะว่าเขาจะไปแล้วเอ้าเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เลือดไหลเลย โอ้เจ็บนี่ตัวที่สามเมื่อกี้เขาจะไปเนี่ยมันก็เลยต้องรีบปล่อยไม่งั้นนิ้วจะหลุดตามไปเหมือนเมื่อก่อนเลือดไหลเต็มเลยอันนี้ออกมาหน่อยหนึ่ง บาปกรรม สุดยอด โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> ไม่ใหญ่หรอก มันลงไปข้างล่าง อุ้ยอุ้ย อ๋อเดี๋ยวต้องตักแล้ว ไม่งั้นจะหาย <laughs> โอ้โหเห็นไหมหลุดละ ถ้า1 นาทีช้ากว่านั้นหลุดเลย อ๋อสวยจัง สีสวยมาก เห็นไหมคุณว่า <laughs> ยิปปี้ตัวที่ เห็นไหมคะสวยไหมหมายเลข4ตัวใหญ่อู้ลมแรงด้วยตอนเนี้ย เขาอยากไปแล้ว number 4 71 เซนติเมตรเมื่อกี้กำลังจะลงน้ำเนี่ยทำเปียกหมดเลย <laughs> โชคดีวันนี้ ต๊อบ หมายเลข5คิดว่า อู้ เดี๋ยวมันจะหายแล้วเนี่ย ต้องตักแล้วต้องตักแล้ว <laughs> เห็นไหมหลุดหลุด มันติดเบ็ดตัวที่5แล้วเราตักก็ตักแล้วเขาก็หลุดออกจากเบ็ดแล้วมันก็กระโดดไปเลย เลยยังไม่ได้ถ่ายรูป แข็งแรง <laughs> ไปแล้วไปแล้ว หมายเลข5ถ้ามันไม่หายนะ โอ้ยเร็วๆรีบตักรีบตักตัก โอ้ ทันเวลาพอดี เกือบหายแล้ว หมายเลข5 หมายเลข5แล้ว ตัวใหญ่มาก64 เซนติเมตรตัวหนัก เดี๋ยวปล่อยแล้วนะคะ ตัวใหญ่จริงๆอู้ กิเตอร์กิเตอร์กิเตอร์ เอายังไม่ไปล่ะลมแรงวันนี้ แดดหายไปแล้วมันจะมีก้อนเมฆเยอะ ทีนี้ใส่หมวกแล้วค่ะ <laughs> กันหนาวเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเดือน October เดือนอะไรนะเดือน ตุลาคมแล้วมันก็เลย จะหน้าหนาวแล้ว ฤดูใบไม้ร่วงมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเราต้องใส่ถุงมือ ที่จริงว่าจะไม่มาหรอกแต่ <laughs> สงสารตากล้องเขาไม่มีเพื่อน <laughs> แต่ก็ตกได้5ตัวแล้วค่ะวิวิตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ยเอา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  เร็ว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  มีโซลังดูเนี่ย
เห็นไหมคะ
เกือบ75 เซน แข็งแรงมากตัวใหญ่คิดว่าจะเป็น ตัวเมียหรือเปล่า ที่หลุดไปแล้วโยนเบ็ดใหม่ เขาก็มา อุ้ย ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้เร็วๆ yes มันตัวใหญ่กว่าที่คิด อันนี้ที่จริงมันเล็กไปที่ตัก เรียกตากล้องแล้วแล้ว เกือบไม่ทัน อันนี้หมายเลข9เห็นไหมคะ ตัวใหญ่ไหมนี่ หนักมากเลย ดูหางเขา หัวโต <laughs> ตอนแรกหลุดเข้ามาเตาะแตะเบ็ด แล้วชายาโยนเบ็ดอีกรอบหนึ่ง อู้ ไปแล้วเห็นไหม ไปเร็วจัง
ตัวนี้
ตัวอ้วนมาก อ้วนตั้งแต่ที่ตกมาได้ มัน ตัวหนักแล้วก็เท่าไหร่72 เซนติเมตร อยู่ไม่ค่อยลึกน้ำ1 เมตรเท่านั้นเอง ตัวที่9เหลืออีก1ตัวก็จะได้10เป้าหมายของวันนี้ <laughs> ตบ เฮ้ อันนี้ตัวที่10แล้วคิดว่า ถ้ามันไม่หลุดนะ ทำไมดึงนานจัง ไม่เห็นเลย โอ้ มาแล้ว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  ไอ้ตากล้องนี้ก็จะ ถ่ายแต่วิดีโอหลุดเลย เห็นไหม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 หลุดเลย หลุดแล้ว หลุดแล้วสวยมาก แข็งแรงมาก ตัวใหญ่ เอาตักมาแล้วก็หลุดมาในเรือเลย เขาดิ้นออกจากมือ เดี๋ยวจะปล่อยแล้วค่ะ แข็งแรงมาก ตัวใหญ่ด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูหัวสิเนี่ย หัวเบ้อเร่อเลย โอ้ไปละ ติดเบ็ดอีกแล้ว ตัวที่11ท่าทางจะแข็งแรง มันก็ดึงแรงใหญ่เลย เห็นไหมเห็นไหมโอ้ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ยังไม่เห็นหัวเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ Kom dichtbij, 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 dichtbij. Goed pa. Oh, dat is waar.
Monster นี้ เมตรกัน1 เซน1 เมตร1 เซน ตัวหนักมาก ดึงแรงด้วย เดี๋ยวจะปล่อยละ ทีนี้จะปล่อยแล้วค่ะ ตัวใหญ่มาก หนัก หนักแรงแรงตัวแรง โอ้จะปล่อยยังไง ใหญ่จริงๆโอ้ monster monster fish ต้องทำอย่างนี้เหรอ ไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆเตอกิเตอกิเตอละ จะกระจีเขาก่อน <laughs> ไปแล้ว แรงมาก ที่หัวเขาตรงนั้นน่ะทำให้เป็นแผลอะไรเห็นไหมคะเนี่ย เลือดไหลเลย ตากล้องก็เลือดไหลเหมือนกัน เขาอยากหนีอยากกระโดดลงน้ำ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายนะ ตัวที่11อ้าวสุดยอด ต๊อป <laughs> ตัวนี้ตัวที่12เร็วๆคุณพ่อ ตัวไม่โตมากแต่ก็โอเคอยู่ ตัวที่เท่าไหร่12ใช่ไหม สุดยอด ฮ่าฮ่า top day <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> ไม่ใหญ่หรอก เห็นไหม ในหมายเลข13มาใกล้ๆไอ้ต้นหวายตรงเนี้ยเขาก็อยู่ตรงนั้นพอดี
หมายเลข
เห็นไหมเนี่ย ลมแรงด้วย เดี๋ยวจะปล่อยแล้ว ไปเลยเห็นไหม ไปเร็วจังนี้ป๊อปได้13ตัวแล้ว
วัน
ขออีก2ตัวให้มันครบ15เนาะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆขับเรือกลับไปท่าเรือทางโน้น เดี๋ยวไปเลข14ค่ะเนี่ยถ้าว่ามันไม่หายนะฮู้
ต่อค่ะ
<laughs> เร็ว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  สแคปเน็ตสแคปเน็ต เห็นไหม เห็นไหมเกือบ หลุดแล้ว หมายเลข14 14 yes 14ค่ะ งวด <laughs> วันที่16เดี๋ยวจะปล่อยละนี่ปล่อยอีกตัวไปนี่ติดอีกตัวละ อันนี้หมายเลข15อุ้ยทำไมลงไป ต่ำจัง เข้ามาเร็วๆ เห็นไหม <laughs> ฮ่าฮ่า15สุดยอดวันนี้ เห็นไหมคะ ที่ปากบานหมายนี้นำโชค <laughs> ปีหมายเลข15ปล่อยตัวหนึ่งไปตัวนี้ก็มาติดเลย โชคดี top day เห็นไหม ไปแล้วไปเร็ว <laughs> วันนี้ก็ สุดยอด เกินเป้าหมายที่ตกได้ค่ะ ถ้ายังไงก็นับดูนะคะว่าได้กี่ตัวแต่ว่าเกิน10ตัวขึ้นไปค่ะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Follow Joy ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้มีความสุข สวัสดีค่ะบ๊ายบาย